สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ที่นัดไว้เด้อครับผมที่เก่ามาเชียร์ได้เกริ่นไว้ก็คือแนวทางเลขของแม่หวินครับผม เป็นเลขเกิดเด้อครับผม คลิปนี้ไม่ใช่เลขดับครับผม เป็นเลขที่ แม่บอกกับเก่ามาเชียร์ครับผม ตอนที่ลงคลิป เลขดับล่างเนาะครับผมก็คือว่า แม่จะล่อเลขป้าเล็กครับเลขป้าเล็กแล้วก็ เลขพ่อสำเนียงเลขพ่อจ้อยครับผม มา ตัดหรือว่ามาพิจารณา จับเลขเด่นให้เกิดครับผม เอาครับพี่น้องก็ติดแม่ไว้เด้อครับผมเพราะว่าแม่เฮ็ดจังซี่กะเขาทุกงวดครับผม แม่เฮ็ดจังซี่เขาทุกงวดครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาเป็นแนวทางงวดวันที่ 17 มกราคมครับผมนำแนวทางแม่มาสู่พี่น้อง FC ก็เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่วินเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผม เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์และกันน้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขแม่วินกันเลยครับ แม่วินครับ
โหล
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่วินครับผม
ครับผมหวัดดีเช่นกันลูกอ่ะ
ครับแม่ ครับ <laughs>
อืม
อันกินข้าวไปครับผม
กินแล้ว
ครับ
กินตั้งแต่2:30พู้นล่ะแม่วินฉีดยาแล้วก็กินข้าว
ครับ
ฉีดยาเบาหวาน
โอ้เป็นเบาหวาน
แม่นเทั้งเบาหวานเทั้งความดัน
ครับ ครับแม่
อืม
ต้องกินยาตลอดครับผม
โอ้ยกินทั้งกินทั้งฉีดเช้าแลงเช้าแลงกันแล้ว
ครับ
ครับ
อ๋อ อันก็ ดีขึ้นบ่ล่ะครับผม
มันก็บ่ดีน้ำตาล บ่ลดจักเที่ยมีแต่200กว่าสิ300 200กว่าสิ300
โอ้แต่ว่าก็ควบคุมอยู่มาครับผม
น้ำตาลสูงตลอด อ่า
คุมอยู่ติ ครับ
คุ้มก็คุ้มอยู่ก็ขึ้น
ครับ
ฉีดก็ฉีดเช้าฉีดแลงกินก็กินเช้ากินแลงยาเบาหวานน่ะ
ครับผม
อืม
อัน มื้อนี้ลูกก็มา ตามแนวทางล่ะครับแม่ครับผม เพราะว่า
ครับผม
หลังจากที่นำเสนอเลข ว่าน่าลงทุนล่างไปแล้ว แม่ว่ามี วิธี จับเลขเกิดหรือว่าเลขเด่นครับผม
ครับ
โดยที่รอแม่ รอเลขป้าเล็กครับผม ตอนนี้ป้าเล็กก็ได้มาแล้วเนาะแม่เนาะครับผม
ครับ แม่ก็เฮ็ดไว้แล้วเมื่อวานนี่
ครับผม
พร้อมเอาเลยบ่
ครับแม่ครับผมพร้อม
เอาล่างก่อนเนาะ
โอ้แม่แยกบนแยกล่างมาครับผม
แม่นแยกบนแยกล่าง
ครับผม
บนกะ38 8โอ้ล่างเอาล่างก่อนเนาะ
เดี๋ยวนะครับผม
ครับ
เลขแม่หวิน เอา
สองตัวล่าง
บน สองตัวล่างครับผม
ครับผม
สองตัวล่าง พร้อมแล้วครับแม่
พร้อมแล้วก็38 83
38 83
36 63
36 63
39 93
39 93
34 43
34 43
30 03
30 03
31 13
31 13
35 53
35 53
บาดนี้มันมีโตกันนะกะโตกันก็คือจัง83
ครับผมกัน83
36
36
31
โอ้ที่อยู่นี่นี่ครับผม
ครับผมแม่ให้ซื้อตัวหน่อยตัวกันไว้จังซั่นนะให้ซื้อหน่อยบ่ให้ซื้อหลายจังซี่นะ
โอ้มีตัวกันตัวเน้นอยู่นี่นี่อยู่ครับผม
ครับผม
31
3 83แล้วก็36
ครับผม
แล้วก็31
ครับแม่
แล้วก็03
03
ครับก็คือจังว่าเฮาบ่ต้องซื้อหนักเฮาก็ซื้อกันทุนไว้จังซี่นะ
ครับ 4
ที่เหลือเฮาก็หนักจังซี่เฮามักตัวใดเฮาก็หนักจังซี่นะ
ครับผม
เพราะว่าตัวกันมันสิมีอยู่4คู่
เป็นเลขกลับพร้อมเด้อครับผมแม่กลับให้เรียบร้อยแล้วก็
ครับ
ตัวกันนี่ก็คือเบาๆครับผม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง เลขล่างแม่วิน คัดกรองแล้วครับผม
เอาบนนำบ่
บนครับผมบัดนี้
บนบัดนี้ก็25 52
2552
24 42
2442
29 92
2992
28 82
2882
27 72
2772
20 02
2002
35 53
3553
34 43
3443
39 93
3993
38 83
3883
37 73
3773
30 03
3003
ครับเบิดตัวนี้ล่ะเฮากลับพร้อม
เป็นเลขกลับนำเด้อครับผม
บาน คันจะเอาเลขกลับคันจะเอาเลขกลับพอสำเนียงเฮากับพอจอยเฮาก็คือจัง ติดศูนย์ กับติดแปด เฮาก็ เอาตกเป็นตกจังซี่นะ
เบาๆครับผม
คันคือจังเฮาอันที่เอาเลขพอจอยกับเลขอันพอสำเนียงนี่เฮาก็ซื้อกันทุนไว้จังซี่นะ
แม่นกับพวกติด8กับติด0
แม่น
ครับ ก็คือเบาๆ
แต่ว่า จ้าเฮาก็เป็นตัวกันตัวเบาจังซี่นะคือจัง20 02จังซี่เนาะ
ครับผม
82 28
ครับ83 ครับผม
38 83 30 03เสียก็เป็นตัวกันจังซี่แหมเก่ามาเสีย
ครับผม เบาๆไว้เด้อครับผม
แม่วินก็ ครับเฮาก็เป็นตัวกันเอากันทุนไว้จังซี่นะ
ครับ ประมาณนี้ป่ะครับผมเลขแม่ที่จะเล่น
ครับก็มีเท่านี้ล่ะแม่วินก็เอาเลขจับแต่เลขแม่วินจังซี่ล่ะ
มี แบบมักพิเศษครับบ่ครับผม
มักพิเศษนี่แม่วินก็มักติดสามมันแล้ว
โอ้ติดสามกับแม่นหมดเลย <laughs> ทั้งเทิงทั้งล่าง
แม่เพิ่นมักล้างบาดนี้ติดสามแม่มักล้างบาด
โอ้แม่มักล่างสาม
แม่น
ครับ เทิงเทิงมักติดหยังครับผม
เทิงๆนี่แม่วินนี่ หลักสิบสองนี่หลักสิบสองนี่แม่วินก็บ่เอาหลายแม่วินสิเอากันทุนไว้ติด
ครับ
สองหลักสิบนี่นะ
กลับบ่เกี่ยว หน่วย
กลับบ่เกี่ยว
42 92 52นี่บ่เกี่ยว แต่ว่า25 24 29จังซี่ครับผมเพิ่นสิกันทุนไว้
แม่นสองที่หลักสิบนี่แม่วินบ่หนักวันถอดแม่วินเอากันทุนไว้
ครับ จังไดก็ต้องมีให้เห็นเนาะแม่เนาะ บ่บนกัน
คันเลขป้าเล็กมานี่คันเลขป้าเล็กมาบ่มีพลาด
ครับ คือ
บ่
ต้นขั้วใหญ่คือปลาเล็กเนาะครับผม
แม่น
<laughs> ครับ แต่ว่า
คือจังว่าตัวเด่นอยู่กับป้าเล็กเฮาอะนะอยู่กับปู่เฮาอะนะ
แม่นครับผม
แม่นคันเลขปู่บ่พลาดนี่เลขแม่วินนี่ก็บ่พลาด
ครับงวดว่างหันก็แสดงว่าแม่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าเลขปลาเล็กเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
พี่น้อง FC
ตอน นั้น14กับของป้าเล็กมี1กับ2แม่วินก็ได้ข้างล่างแต่มันจ่ายบ่เต็ม
ครับผม
งวดมันก็หันก็
คือ ครับ
8ก็บ่เต็ม
ได้ทุกงวดเด้อครับผม เลยเอามาฝากพี่น้อง FC นี่แหละครับผม
แม่นเลขแม่วินบ่มีพลาด
พิจารณาเบิ่ง ครับ อันเห็นว่าหลายๆนี่เป็นตัวกลับน้ำเด้อครับพี่น้องเบิ่งดีๆครับผม
กัน
พี่น้อง
ครับ
อยากกลับหรือบ่อยากกลับก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผม แม่กลับให้พร้อมครับ
คัน ครับ คันเลข คันมั่นใจเลขพอจอยเฮาหลักสิบเลขพอสำเนียงเฮาติดศูนย์เฮาก็บ่หนักเฮาก็เอากันทุนไว้
แม่นครับผม ติดศูนย์ติดแปดนี่ก็เบาๆ เลขบนเด้อครับผม
แม่น
ครับ
เลขบนน่ะแต่ว่าข้างล่างนั่นล่ะตกกันมันมี4คู่เท่านั้นล่ะนอกจากนั้นแม่วินก็หนักเลยนะ
ครับผม เอา ก็ขอบคุณแม่วินเด้อครับผม ครับที่
ครับผม
เมตตาแนวทางตัวเลข ของแม่ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ครับแม่ก็อยากให้พี่น้อง
ครับ
FC มีโชคมีลาภถูกหวยและเงินไปนำกันครับผมแม่ก็เลยมาเป็นสะพานบุญครับ
ครับคันเลขปู่เฮาบ่พลาดเลขแม่วินก็บ่พลาดดอก
ครับผม
ครับ
ลูกก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ครับ ขอบคุณแม่ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ขอให้นำเชียร์ เก้ามาเชียร์ร่ำรวยเด้อ
สาธุแม่เช่นกันเด้อครับผม ขอบพระคุณครับ
ครับ ให้รวยๆ แล้วกลับมาอยู่บ้านเฮา อยู่เฮือนหลังใหม่ๆ งามๆ เฮา
ครับแม่ครับผม
ครับ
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 เดี๋ยวจะไปยามแม่ครับผม สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม เลขแม่กลับให้พร้อมเด้อครับพี่น้องครับ ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผม ก็คือยังแม่ว่าครับ ต้นขั้วใหญ่ก็คือป้าเล็กครับผม แม่ก็มีวิธีจับนะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็ได้ทุกงวดครับผม งวดนี้ถ้าเลขปู่หรือว่าเลขป้าเล็กเข้าก็คือ จะได้เฮนำกันเด้อครับพี่น้อง งวดวันที่ 17 มกราคม 66 ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ